สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้อยู่กับผม ManueL นะครับ และในคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิว Slimz patch ใหม่นะครับ ถูก buff มาให้ damage passive เนี่ยแรงมากขึ้นนะครับ บวกกับท่าสอง cooldown ก็จะลดลงมานะครับ จาก หกจุดห้า วิเหลือ หก วินั่นเองนะครับ ก็จะเป็นยังไงนะครับ Slimz ใน patch นี้จะแรงสักแค่ไหนนะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในเกมเลยนะครับ
Richman Shop. Richman Shop.
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมชั้นนำที่เติมเกม อาร์ โอ วี เติมถูก เติมไว ผ่อนได้มีเงินคืน พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คฟรีและสะสมส่วนลดสูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีช่องทางการชำระที่หลากหลาย และช่องทางการชำระใหม่ S Pay Later ต้องที่นี่ที่เดียว Richman Shop เท่านั้น กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย
ก็อยากจะแนะนำแว่นออฟตัสนะครับ ใครที่ชอบเล่นเกมหรือทำงานหน้าจอคอมอยู่ทั้งวันเนี่ย แนะนำแว่นตัวนี้นะครับ จะช่วยกรองแสงสีฟ้าได้ดีมากๆเลยนะครับ ลิงก์ที่ผมปักใต้คลิปนี้นะครับ เป็นลิงก์ของทางร้าน Official โดยตรงเลยนะครับ มีให้เลือกหลายรูปแบบให้เหมาะกับรูปทรงหน้าของเรานะครับ ทุกคนก็ไปกดดูก่อนได้นะครับ ตัวนี้ราคาไม่ถึงสองใบเทานะครับ แต่วัสดุดีมากๆนะครับ แล้วก็ได้ราคาคุ้มมากๆนะครับ กดโค้ดส่วนลดเนี่ยก็จะได้ราคาถูกไปอีกนะครับ ไปกดกันได้เลยนะครับ เอาจริงเสื้อผมนี่แบบ นี่เลยปะ ไอ้เชี่ยมันเหมือนผู้หญิงเลยวะ มันเหมือนผู้หญิงเลยนะ มาครับก็อยู่กันในเกมแล้วนะครับ ในเกมนี้อยู่ใน rank ประมาณ สี่สิบ ดาวนะทุกคน ก็ถามว่าเยอะไหม อาจจะไม่เยอะมากนะครับ กลางๆนะ ตอนนี้เราชนเลนกับทางด้านซิลิก้านะครับ เป็นตัว late game เหมือนกันนะครับ ซึ่ง patch นี้ซิลิก้าเขาก็ถูก buff มานะทุกคน โอเค เริ่มเกมมานะครับ ผมก็จะออกเป็นชิ้นส่วนชิ้นส่วนของรองเท้าตีไวนะ สามารถเอามา trade lane ได้นะครับ แล้วก็บวกกับซิลิก้าก่อนเลย โอ้ แต่ว่า ซิลิก้าเขาไอ้นี่ แต่ผมไม่กลัวไง ผมไม่กลัวไง ผมไม่กลัวไง ผมไม่กลัว มาดิครับ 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 โอ้ย ผมไม่กลัว ผมไม่กลัว ก็มาดิครับ คือเมื่อกี้ผมก็อยากกระโดดไปอยู่นะ แต่ว่าอีกใจหนึ่งก็ กลัวแบบเขาฟิกออกแล้วเขาไปเอาเลือดดิ แล้วก็เทรดกันได้อยู่อะพอวัดได้นะ โอ้ อันนี้ อันนี้ไม่ได้ละ อันนี้ไม่ได้ละ ชูบ โตโร่ โตโร่มา โตโร่มา อ่า แต่ผมว่า damage passive เนี่ยมันก็แรงขึ้นจริงนะทุกคน เดี๋ยวต้องรอดูตอนมีของนะครับ ผมว่าตอนมีของเนี่ยมันจะเห็นได้ชัดกว่านี้นะ อ่ะก็ต้องเอามังกรนะครับ ของดีเลน carry นะครับ อันนี้ร้อยกว่าบาทเลยนะทุกคน ต้องเอานะครับ ต้องเอาอย่างแรง อ่ะ โอเค ตอนนี้ก็เวลสี่แล้วนะครับ แต่เพื่อนเลือกที่จะไปเล่นด้านบนนะ
ก็เราก็ตีไม่ได้นะครับทุกคน ต้องรอเพื่อนนะ ถ้าเพื่อนเขาจะเล่นเนี่ย เขาก็ต้องมาหาเรานะครับ เราเล่นคนเดียวไม่ได้นะครับ ต้นเกม damage เราแบบกระจิกลิกมาก โอเค มาเล่นมังกรครับเพื่อนมาละ อ้าวโตโร่ ปาไปครับ โอ้โห เพื่อนไปเอาอาร์เลเตอร์โอเคไม่เป็นไรนะ คือคนจะเล่นสลิมอ่ะเราต้องใจเย็นนะทุกคนใครที่จะเล่นตามนะครับ damage ต้นเกมมันไม่มีนะทุกคน อันนี้เขาเรียกว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวานนะครับ เล่นตัวนี้ก็ ต้องใจเย็นนิดนึงนะเพราะว่าช่วงต้นเกมเนี่ย damage มันโอ้โห แต่ late game มันแน่นะครับถ้าเกิด late game คือยิงสนุกมากนะครับ แล้วก็ อยู่คนเดียวเนาะเราก็ safe safe นะครับ ถ้า creep ยังไม่ชนเนี่ยแนะนำให้มายืนตรงนี้นะครับเราจะได้เห็นเนาะว่าใครเนี่ยกำลังจะมาเติมหรือว่าดักเรานะครับ ถ้าเรายืนชิดเลนขวาเกินเนี่ยเราก็ไม่รู้นะว่าใครจะมา gank เลนเรานะ อืม อ่าเนี่ยเพื่อนติ๊กแล้วนะครับก็ พยายามดู map บ่อยๆแล้วก็ดูเพื่อนด้วยนะว่าเพื่อนส่งสัญญาณยังไงบ้างนะครับ ช่วงนี้ลิ้นอาจจะพันนิดนึงนะทุกคน พอดีแบบเออล้างนงล้างหน้าแล้วก็มาอัดคลิปเลยนะครับ โอ้โหตรงกลางอุ้ยกลางสี่เลยเนี่ย กลางสี่ตัว ชึบ วัดเลยวัดเลยวัดเลย วาย ไปแล้ว วัดเยอะไม่ได้ วัดเยอะไม่ได้ครับทุกคน ชิริก้าว่าไงอ๋อไปแล้วไปแล้วไปแล้ว น่าจะเรียบร้อยนะเพื่อนเก็บให้นะฮะ เรียบร้อยครับผม หวานเจี๊ยบ ไงมาจ้าวิ่งมาได้ปะ ไม่ได้ อ่ะโอเคเราก็ เอาเท่าที่ไหวนะครับโอ้เพื่อนเราเอาให้หมดแล้วทุกคน ตอนนี้ไม่ได้โชว์ไม่ได้เชยอะไรเลยนะครับ <laughs> ตอนนี้คือแบบโอ้ง่อยเลยผม รอเรียวเอาหมดนะทุกคน อ่ะผมก็ อยู่ล่างนี่แหละครับไม่ไปไหน เอาบ้านให้เพื่อนนะ ชุบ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  ชุบอ่า solo queue ไปครับ ได้ช็อตแล้วช็อตหนึ่ง <laughs> ได้ช็อตเดียวนะครับทุกคน อ่าอย่างน้อยเราก็ trade lane ชนะนะ ไม่แย่นะครับ ไม่แย่ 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 คือเราอยู่หนึ่งหนึ่งกับ carry อีกฝั่งอะเนาะ ถ้าเราไม่แพ้ก็โอเคแล้วครับ ทีมก็ภูมิใจแล้ว เพราะว่า เราเดินไปไหนได้ไม่ไกลนะครับ roam ไม่ได้อยู่กับเรา ไม่มีคนพาเดินเนาะ อ่ะ ก็ ไป หาเพื่อนนะครับ เดินไปหาเพื่อนหน่อย ผมปาหอกไปตรงนี้ ไม่โดนนะ โอ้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 โอเค ได้ตีป้อมนะครับ <laughs> ได้ตีป้อมนะทุกคน แล้วผมหอกไปตรงนี้ โดนไหม เดี๋ยวไม่โดนก็ตีบ้านครับ ไม่โดนก็ตีบ้านครับ โอ้ซิลิก้าอันติ ถอยก่อน อ่ะ ก็จะขึ้นไปด้านบนนะครับ อุ้ย เอาดิ เอาดิ จุ๊บ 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 เรียบร้อย ขึ้นบนก่อน ขึ้นบนก่อน เดี๋ยวป้อมแตก ผมขอเดินอ้อมก่อนนะทุกคน เอ่อ โอเค ได้อยู่ มันวาร์ปกันแล้ว เคลียร์ creep ก่อนนะครับ ชึบ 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 ชิ้นแรกผมก็จะขึ้นเป็นทารอนนะทุกคน จะขึ้น อ่า ทารอนก่อนคริตลอดนะครับ ทำให้สลิมแบบมันไขไวขึ้นนะ อ่า แล้วก็ตามด้วยดาบครินะครับ ตามสูตร อ่า อันเนี้ยเขาหายกันนะ เราก็ต้องดูแมปบ่อยๆนะ เออ อยู่ตรงไหนกันบ้างอะไรอย่างงี้นะครับ อ่า โตโร่ โตโร่หายไปแสดงว่าก็น่าอยู่แถวๆนี้แหละ ก็ปาหอกเช็คได้นะครับ อ่า แผ่นนี้สลิมมันโยกได้แล้วนะทุกคน ปาหอกโยกได้นิดหน่อยนะ แต่ผมว่า กระโดดอะใช้ในช่วงที่แบบหนีดีกว่านะครับ ไม่งั้นมันเปลืองนะครับ อุ้ย ตีตีบ้านตีบ้านตีคนตีบ้านตีคนเรียบร้อยครับ ชุบปาเช็คไป โอ้แล้วด้านล่างครับ ยาวเลย ต้องส่งหน่วยซิลไปหรือเปล่า น่าจะต้องส่งหน่วยซิลไปกันบ้านนะ โอเค ผมก็จะอยู่ด้านบนก่อนนะครับ เผื่อจะได้ป้อมอีกหนึ่งป้อมได้ไหม อุ๊ย อุ๊ย นี่ครับ โดดออก มีแค่นี้เลย <laughs> ปาหอกกับหลัง แล้วก็โยกนิดนึงนะครับผม สลิม เอ้ย มันต้องโดดก่อนแล้วก็ปาเนาะ ลืมลืมลืม ลืมเลย ลืมเลย อ่ะ แต่เงินเราก็ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ยืนแบบสายโซโล่ก็เอาแนวทางนี้ไปเล่นตามได้นะครับ อ้าว ชิบหายแล้ว เป็นไงล่ะ สายโซโล่เอาแนวทางนี้ไปเล่นตาม กูตายเลย เฮ้ย โซโล่ อุ๊ย อุ๊ย เจ็บว่ะ โดนซิลิก้ายิงแล้วทุกคน ซิลิก้ามันเริ่มแผงฤทธิ์แล้ว อาจจะต้อง ออแล้วนะ น่าจะต้องออแล้วนะครับ ออสู้บ้าง ออสู้หน่อยเพื่อน จัดไป ตาย สวย โอ้แต่ wave ไม่ค่อยสวยเลยว่ะ เดี๋ยวกลับก่อนนะ wave ไม่ค่อยสวยครับทุกคน ผมกลับเอง น่าจะได้อยู่ wave ไม่สวยครับ carry กลับมากันบ้านนะคิดดู อ่ะเซฟิสมันกลับไปแล้วนะ แต่ wave ไม่ค่อยสวยจริง สู้ๆนะเพื่อน ทำ wave ให้อยู่ <laughs> มันหน้าที่ผมปะเนี่ย ถอยก่อนไหม ทำ wave ก่อนดีกว่า wave มันไม่สวยนะทุกคน ถ้าแบบพลาดมานี่คือแพ้เลยนะ แพ้ทันทีเลยนะครับ แพ้แบบแพ้จริงๆอ่ะ ก็ก่อนบวกนะครับ แนะนำให้ทำ wave เลนข้างให้สูงก่อนนะครับ พลาดมาเนี่ยก็จะมีโอกาสที่แบบ โอกาสเราจะไม่โดนจบบ้าน อุ๊ยไอ้เชี่ยเอ้ย โอ้โห เซลฟีส ไอเวน เกือบตายครับ กำลังพูดอยู่เลย แหม ยังดีนะที่มี Recovery นะ โอ้แต่เขาถ้าเขามีดาบแดงเมื่อกี้ผมก็ตายเหมือนกันนะ โอ้ดาร์กขึ้นด้วยดิ ดาร์กขึ้นด้วยเพื่อนเอ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไม่ค่อยได้ตีเลยนะผม ก็น่าจะอยู่พุ่มบนเนาะนั่นไงว่าละ อาจจะต้องออกันดีๆนะครับ ต้องทำเวฟอะ เวฟไม่ค่อยสวยเลยคุณนะ เวฟมันบ่สวยเด้ โอ้ยโดนยิงว่ะ โดนซีก้ายิง โดนซิลิก้ายิงเลยดิ โอ้แล้วทีมผมแบบป่าไม่ใช่ตัวล้วงด้วยนะ ก็เลยแบบยากนะครับ แอบยากเลยแหละ นะ ถอยเลยถอยเลยถอยเลย งานหยาบครับงานหยาบ ยังไงมาจ้าทำไรเพื่อนโอ้โห ปลาหอกไม่ตาย ไม่โดนดีกว่าหอกไม่โดนไม่ใช่ไม่ตาย เกมตึงแล้วทุกคน ได้ไหมได้ซิลิก้าไหม เคลียร์คีปไปดิติดเคลียร์คีปอยู่ เพิ่งเป็นไรกันนะเพื่อนอย่าเพิ่งเป็นไรกันนะ โอ้ตอนนี้เกมแบบตึงแล้วนะทุกคนไอตอนแรกก็ยังยิ้มอยู่นะแต่ตอนนี้ตึงแล้ว เกมเริ่มตึงเครียดนะครับ ดาร์กเกิดบนอะ คุมได้ไหมอะพื้นที่ปาหอกไปเช็คนะ ผมต้องปาหอกเช็คอะทุกคน แถวนี้แหละนี่ไงว่าแล้ว ออกได้ไหม เลตเตอร์แม่งก็จะจับเพื่อนผมอย่างเดียวเลย มาจ้าไปแล้วมาจ้าไปแล้ว เช็คก่อนครับเช็คพุ่มก่อน โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เลย โอ้โห โอ้โห สวยอยู่ ตีอยู่เพื่อน ตีอยู่ สวย หนึ่งแรกสองว่ะ อุ้ยอุ้ยโอ้โหซิลิก้า แรงจังวะ แรงจัด อาจจะต้องรีก่อน ขอรีก่อนได้ไหม ขอรีก่อน อุ้ยซิลิก้าแม่งแรงชิบหายเลยทุกคน โคตรแรง เอ็งแรงไปป่ะน้อง เปิดเลย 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 เกมไว เกมไว เปิดไวเพื่อน เปิดไว สวย ถอยไหม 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 ยังไง กันไกล ถอยก่อน <laughs> ถอยก่อน ถอยก่อน แม่งเอ้ย อ่ะ โอเคครับ ผมได้นี่ละ อาจจะต้อง เซตเคียว เซตอะไรก่อน นะครับ ต้องบวกกันแหละ ช็อตเนี้ย ค่อยๆบีบนะ มันอยู่ซ้ายกันเยอะ ล่างได้ ล่างได้แล้วไงต่อ โอเค ตีบ้านนะ สวย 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 สับเคียว สับเคียว ตี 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 เรียบร้อยทุกคน จบเกม โอ้โห อุ๊ยแต่ฉีผลักสวยนะ ช็อตท้ายอะที่ผลักอเลเตอร์กับเซริก้า คือช็อตนั้นอะ damage ไม่มีเลยนะครับ อีกสามตัว นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ กับการรีวิว Slimz ใน patch ใหม่นะทุกคน โอ้เกมค่อนข้างตึงนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะ แล้วคือแบบผมพูดไปเล่นไปอ่ะ มันก็แบบแยกประสาทนิดนึงนะครับ อ่ะ ก็ น่าจะ ไม่ที่โหลก็บุญแล้วนะครับ ประมาณนี้นะ damage ก็ประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ใกล้ๆเพื่อนใกล้เคียงแหละเนาะ ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โดยรวมเนี่ยผมมองว่า Slimz ในช่วง late game เนี่ย damage passive มันแรงขึ้นจริงๆนะครับ ถ้าได้ตีนะคือแบบเห็นโตโร่ช่วงช็อตกลางไหม คือตีแป๊บเดียวอ่ะมันก็ตายแล้วนะครับ เป็น carry ละลายแท้งเลยนะทุกคน คลิปหน้าอยากให้ผมเล่น carry อะไรเนี่ยก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ